Hello สวัสดีทุกชีวิตครับ วันนี้ Mr.morgan มาอีกแล้วมาพร้อมกับแมนโดลินตัวนี้ครับ มีคุณผู้ชมถามเข้ามาครับว่า ถ้าเล่นเป็นเพลงเนี่ยแมนโดลินเนี่ยเพลงไทยเนี่ยมันมีไหมเขาเล่นกันบ้างไหม เอาอย่างนี้ดีกว่า ผมยกตัวอย่างเพลงที่ผมเคยได้ยินที่เขาใช้แมนโดลินนะจริงๆเขาใช้กันเยอะแหละนะครับ แต่ยกตัวอย่างเลยอย่างเพลงของ คาราบาวเงี้ย เพลง กี่ปีคาราบาวนะ ตอนนั้นน่ะสามสิบห้าปีหรือสามสิบปีคาราบาวผมจำไม่ได้ มามามาเรื่องระบำสามชาคาราบาวเนี่ยแหละ หรือในยุคก่อนก่อนก็จะมีเพลงของวงโฮปนะครับ เพลงจากใจของวงโฮปก็ใช้แมนโดลินเนี่ยโซโล่เหมือนกันนะครับ ก็ถือว่า เป็นเพลงที่ ใช้แมนโดลินได้โดดเด่นมากนะในช่วงนั้นถือว่า ค่อนข้างจะ คือมันเป็นเอกลักษณ์เลยตอนนั้นนะครับ นี่คืองานเพลงที่ต้องบอกว่า แมนโดลินเนี่ยใช้กับเพลงไทยหลายๆเพลง อย่างเช่นเพลงนี้ด้วย อย่างเช่นทางปากใต้เนี่ยเขาก็จะมีนะครับ ผมยกตัวอย่างอย่างเพลงพวก <laughs> นี่แหละ หรืออาจจะเป็นเพลง จริงๆแล้วมันก็ใช้ได้ทุกเพลงนะถ้าอยากจะใช้นะครับผมเองเวลาทำเพลงเนี่ยผมก็ใช้แมนโดลินเนี่ย ก็ไปเกี่ยวข้องได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่า มันก็เหมือนกีตาร์ที่เรากลับมาอย่างเงี้ย สายการตั้งสายของแมนโดลินก็เหมือนกีตาร์สายข้างบนแต่มาอยู่ข้างล่างสลับไปมาเนี่ยสี่สายเนี่ยสลับไปมาเนี่ยจริงๆแล้วก็คือสายกีตาร์ข้างบนเนี่ยจากสาย E ใช่ไหมครับก็มาอยู่ข้างล่างแทน รูปแบบของแมนโดลินเนี่ยเสียงมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะมันมีสายเป็นคู่เห็นไหมฮะ สายเป็นคู่ฉะนั้นเวลาเสียงที่ออกมาก็จะให้เสียง เหมือนพวก ซึงของทางภาคเหนือก็ใกล้เคียงกันนะครับรูปแบบจะเป็นประมาณนี้ดังนั้น แมนโดลินใช้ได้กับทุกเพลง ทุกสเกลทุกโหมดทุกคีย์ฮะไม่มีปัญหาแล้วก็มีการตั้งสายได้หลายแบบถ้าหากว่าตัวนี้ผมก็ตั้งสายแบบที่เราเรียกว่า standard นะครับแต่จริงๆมันมีอีกหลายรูปแบบนะครับวิธีการเล่นก็ เหมือนกีตาร์แหละครับมันมีโคดมีอะไรเหมือนกันหมดเพียงแต่ว่าการจับมันอาจจะแตกต่างออกไปแค่นั้นเอง ฉะนั้นสังเกตดูว่าที่ผมเล่นไปเมื่อสักครู่ก็เพลงที่เราคุ้นเคยฮะศิลปินไทยก็พยายามนำมาใช้อยู่บ้างเหมือนกันนะครับแต่ก็มีไม่เยอะมากนะครับวงโฮปเนี่ยถือว่าใช้แมนโดลินเป็นเอกลักษณ์ของวงเขาเลยทีเดียว สุเทพใช่ไหมฮะสุเทพวงโฮปเนี่ยนะครับคุณสุเทพวงโฮปเนี่ยเขาก็ ใช้แมนโดลินนะครับเยอะคาราบาวก็นำมาใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ วงรองแงงในบ้านเรานี่แน่นอนเขาเป็นเครื่องดนตรีชิ้นหนึ่งเลยที่สำคัญเลยรองแงงก็จะมีไวโอลินมีแมนโดลิน มีแอคคอร์เดียนอะไรก็มาเกี่ยวข้องนะครับ ลองไปฝึกกันดูนะครับเอาละสำหรับท่านที่อยากให้ผมเล่นเป็นเพลงดูว่าเพลงอะไรก็ยกตัวอย่างให้ฟังแล้วนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าขอบคุณทุกชีวิตครับ บ๊ายบาย